สวัสดีค่ะ ฟังธรรมท่านวอเสร็จแล้วนะ ท่านวอเดินทางกลับแล้วนะคะทุกคน นี้ก็กำลังจะเดินทางกลับเพราะว่าวันนี้ไม่สามารถเวียนเทียนได้ฝนตกค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังตกเลยนะคะ โอ้เนาะ ก็เป็นอะไรที่ปลื้มปิติปลื้มใจมากๆเลยนะ แล้วก็รถที่ที่มาส่งท่านวอที่นี่นะ เพราะท่านวอเพิ่งกลับจากต่างประเทศเลย เพิ่งกลับเพิ่งบินกลับมาถึงเลยนะคะ แล้วกลับมาเขาเรียกว่ามาเนาะ มาให้พระธรรมเทศนาแล้ว โอ้โฮ สอนเราตั้งสามชั่วโมงอะ สุดยอดมากๆเลยนะ คือมีบุญมากๆเลยพวกเราทุกคนนะคะ มีบุญมากๆเลยที่ได้ฟังธรรมท่านวอนะคะ เดี๋ยวนี้จะกลับแล้ว <laughs> โอ้ฝนลงเม็ดน่ะ ทำไงดี <laughs> ฝนลงเม็ดนะคะ นี้จะกลับแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วไปแล้วอ่ะเก็บบรรยากาศเดี๋ยวสลับกล้องให้ สลับกล้อง อ่ะได้ไหม อ่ะสลับกล้อง นี่ นี่สลับกล้องให้ โอ้สวยเนาะเวลากลางคืน กลางคืนฝนตกไงมีก็เลยไม่เดินไปที่ที่พระธาตุแล้วนะ อ่า สวยเนาะสวยมากนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะไปแล้วค่ะ บรรยากาศทุกคนกลับหมดแล้ว <laughs> ทยอยกันกลับหมดแล้วนะคะ